สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Star นะคะ และวันนี้เนี่ยเราจะใช้ไมค์กัน เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ไม่มีเสียงนะคะ และก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเชื่อมต่อ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็จะเหมือนระบบของ aka.io เลย และวันนี้เนี่ยเราจะพิเศษมากๆเลย เพราะวันนี้เราจะมาทำลายที่หนึ่งของเซิร์ฟให้ได้ แง่ ก่อนแรกเราก็ต้องมาตั้งชื่อก่อน มันพิมพ์ชื่อไทยได้ไหมวะ ชื่อไทยได้ปะ อ๋อ ไม่ได้อะ ชื่อนี้นะคะ ถ้าใครเจอเนี่ย คุณโชคดีนะคะ เพราะว่าอาจจะโดนดิฉันแรกก็เป็นได้ เพราะว่าแอปที่ใช้ 300 นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นบั๊กอยู่นะคะ เพราะว่าดูวิดีโอไปแล้วมันกดกลับได้แล้วถ้าไป install ที่ใช้ 300 เลย โอเค เริ่มเลย วู้ฮู้ โอ้ย เฮ้ยตอนนี้เราอยู่อันดับ 5 แล้ว อันดับ 5 เป็นอันดับที่ 5 ของเซิร์ฟ เฮ้ยโอ้ย ทำไมตัวจุดมันหายไปไหนวะเนี่ย ไม่เอาอ่ะ ไม่จริงใช่ไหม ทุกคนอยู่ไหนกันหมดอ่ะ อยู่ไหนกัน ทำไมตัวจุดก็ไม่มีให้เรากินนะ เป็นสัน เฮ้ย ไม่เอา เฮ้ย กินเลยกินเลยกิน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 โอ้โหไม่ทันเว้ยว้า
I said I give all my love to you.
ไม่เอานะ ไม่เอาเราขอร้อง ไม่เอา เฮ้ยทำไมเราไม่โดนตายอย่างนี้
Lost my dreams and
จอยรูปใหม่ได้ไหม เราจอยรูปใหม่ได้ไหมอ่ะ เป็นนางฟ้าไปแล้ว
got no place to hide.
ว้ายมันขังมัน ตายแล้ว เรากินมันได้ปะวะ โอ้ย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 ประกบข้างเลย ไม่มีอาหารกินเลยอ่ะ ไม่มีอะไรกินเลยนะเนี่ยจริงๆ ว้ายว้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ ซาคู
Missing my lover.
เฮ้ย โอ้ยกินไม่ทันนะ สุดแมปอ่ะมันไปไม่ได้ เราต้องลองออกเกมเข้าใหม่ก่อนนะคะ ออกเกมก่อน แล้วเราก็จะเข้าใหม่นะคะขอโทษนะคะ เสียงที่ซ้อมไปแล้ว โอเค ชื่อเหมือนเดิมนะ เฮ้ยไม่เอาสิ อาหารนะอาหารไม่มีเลยเหรอ ไม่มี เฮ้ยแล้วมันเกิดอะไรตรงนี้อ่ะไอตัวใหญ่ๆมันก็อยู่กันเยอะแยะ เฮ้ยไม่เอาสิแบบนี้ไม่เอานะ เฮ้ยอย่านะอย่าไม่เอานะ เฮ้ย ไอตัวนี้เรากินไม่ได้ไหมวายกินไม่ได้นี่หว่า ไม่มีทางไปเลยอะเราไปเกือบจะสุดแล้วนะไม่เห็นมีอาหารสักเม็ดเลยอะ เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เราเห็นอะไรแวบๆงับ นี่มันจะกินเราไหมเนี่ยมันจะกินเราไหมเนี่ย เฮ้ยอย่านะเว้ย โอ้โหเจอเลยจ่าเต็มๆเลยไม่เอาเราขอร้องอ่ะไม่เอา <laughs> ไม่เอานะเราขอร้องไม่เอา เราเป็นเพื่อนกันนะ เราเป็นเพื่อนกันอย่านะไอตัวใหญ่ข้างบนอย่าไม่เอา <laughs> แล้วก็กินหน่อยหน่อยนะกินไม่ได้โอ้กินได้แล้วกินได้แล้วรู้สึกกันนี้มัน เถื่อนมากว้ายว้ายว้ายเฮ้ยเราขอกินหน่อยหน่อยสิเราจะมีความจำเป็นว้ายเราต้องอยู่รอดต่อไป ไม่เอา อะไรอะโลกนี้มันจะโหดร้าย แอดไซ10ไปก็ได้ ไอตัวนั้นอีกแล้วเว้ย ทำไมเน็ตไม่เสถียร สดแมพดิป้า ไม่เอา ไปกินกันเองสิไม่เอาไปเข้าทีนี้อาหารมันหายไปหมดเลยข้าวที่แล้วแม่งอาหารเต็มซ้ำไปหมดเลยแล้วมาโถ่เอ้ย พอเลยไม่เล่นแล้ว สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ชอบมากดซับกันด้วยนะคะอันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย ไม่เล่นแล้วอีป้าเอ้ย สำหรับโปรแกรมอัดที่ใช้นะคะก็ดูชื่อตามข้างล่างเลยนะคะ แถบล่างขวานะคะไปโหลดกันได้ตามเว็บ Android นะคะพิมพ์ไปว่าอันนี้ก็เจอเลยจะโหลดแบบโปรมาก็ได้นะอันนี้เราใช้แบบฟรีอยู่ ซึ่งแบบฟรีเนี่ยจะมีความแหลกนิดนึงนะคะ แต่ก็อัดได้ดีเลยถ้าแบบโปรเนี่ยมันจะอัดลื่นปลื้ดเลยนะคะซึ่งเวลาดูเนี่ยก็จะดูได้สะดวกเลยค่ะ แถมอัดได้ตลอดเวลาด้วยไม่ว่าจะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะตอนนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย